โอ้นี่พี่น้องนะเล็กเก็บมะยมมานะฮะ นี่เอามาให้เขา ตำให้กินอืมหือ ตำมะยมโอ้โหมันน่ากินนะน่ากินดูฮะ เนี่ย โอ้โห นี่ฮะดูเนื้อมะยมอือดู กลิ่นหอมมาเลยฮะ เดี๋ยวน้าเล็กพาชิมว่ารสชาติเป็นยังไง ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้น้าเล็กจะพามาชิม เนี่ย มะยมนะตำมะยมเนี่ยอือหือ โอ้โหดูน่ากินมากๆเลย นะ เดี๋ยว ชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง คำใหญ่ๆเลยนะ อืมอืม อืม อืม อร่อยเลยนะ ไม่เปรี้ยว เนี่ยมันกำลังพอดีพอดีอ่ะ แต่มันจะมีเม็ดมะยมเยอะอยู่ อืม อืม ขออนุญาตคายก่อน อีกสักคำหนึ่ง อืม โอ้โห อร่อยอ่ะ อืมว่างๆอ่ะหน้าร้อนเนี่ย ตำมะยมเนี่ยอืม จัดเลยฮะจัดเลยอร่อยอร่อย เอาอีกสักคำนะ อืม มา คำใหญ่ๆอึบสุดท้าย อืมอืม อืม เม็ดมันเยอะ เขาตำเม็ดไม่ละเอียด อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามา เรียกน้ำลายกันนิดหนึ่งนะ กินมะยมนะ ตำมะยม อร่อยสุดๆเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ